ยังไงเราก็ขาดเงินเฟ้อไม่ได้ คือเงินเฟ้อเนี่ยมันมีมานานมากๆ ซึ่งด้วยความที่มันมีมานานมากๆเนี่ยจุดเริ่มต้นของเงินเฟ้อเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากนะ คือเงินเฟ้อเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเรียกว่าไงดีหนึ่งใน structure พื้นฐานของ economy ได้เลย แล้วมันเป็นสิ่งที่ดีด้วย ยิ่งเงินเฟ้ออยู่ในอัตราที่ดีมากเท่าไหร่ เศรษฐกิจก็ยิ่งโตด้วยความมั่นคงมากเท่านั้น แต่ความฝันนั้นมันก็ต้องจบลงไปเมื่อ เกิด Nixon Shock เกิดขึ้นในปี 1970 Gold Standard หลายๆ คนน่าจะรู้กันแล้วนะว่า Gold Standard เนี่ยถูกยกเลิกในปี 1970 ซึ่งทำให้เงินเฟ้อเนี่ยสามารถปริ้นเท่าไหร่ก็ได้ ที่บอกว่าปริ้นเท่าไหร่ก็ได้เนี่ยทุกคนต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าในยุคก่อนปี 1970 เนาะ ทุกเงินที่จะถูกปริ้นได้เนี่ย ต้องมีทอง back ด้วย คือถ้าสมมติละกัน ถ้าผมจะปริ้น100 บาทไทยเนี่ยผมก็ต้องมีทองที่มีมูลค่าเท่ากับ 100 บาทไทย เช่นกัน ถ้าผมไม่มีผมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะปริ้นเงิน 100 บาทไทยขึ้นมาได้ ซึ่งนั่นคือยุคก่อนปี 1970 ทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันควบคุมได้ดีมากๆ และทำให้อัตราเงินเฟ้อเนี่ยมัน โคตรจะสวยงามอะ2-3% 5%อย่างมากสุด ถ้าไม่นับสงครามนะ บอกก่อน แต่ทีเนี้ย หลังจาก 1970 เนี่ยเงินเฟ้อมันเป็นอะไรที่แบบ คุณไม่สามารถควบคุมได้ มันจะ 5%มันจะ 7%มันจะ 10%โควิดเกือบ 20%คือ ไม่มีอะไรคุมมันได้แล้วอะ แต่ถึงต่อให้มันจะเยอะมากขนาดนี้เนี่ย แต่มันกลับกลายเป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุด ของสหรัฐอเมริกาหรือเปล่า เพราะว่านับตั้งแต่จุดที่เขาเลิกเอาเงินดอลลาร์เนี่ยไปผูกติดกับทองแล้วทำให้ปริ้นเงินเท่าไหร่ก็ได้ แต่ในขณะเดียวกัน innovation เนี่ยนวัตกรรมที่สหรัฐสร้างหรือเศรษฐกิจของเขาเองเนี่ย มันโตขึ้นไวมากๆทำให้เขาสามารถปริ้นเงินอัดฉีดไปเท่าไหร่ก็ได้เช่นกัน ซึ่งแน่นอนว่าปริ้นเงินอัดฉีดเยอะเกินไปมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว แต่สำหรับเศรษฐกิจสหรัฐที่โตไวขนาดนี้มีนวัตกรรมใหม่ๆมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นอย่างล่าสุดในเรื่องของ AI เนาะมันกลับกลายเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสหรัฐด้วยซ้ำไป เพราะว่าถึงเงินเฟ้อจะเยอะแต่เศรษฐกิจมันโตไวยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ สมมติว่าเศรษฐกิจเนี่ย โตสัก 10%ต่อปีอะแล้วคุณปริ้นเงินเข้ามาในระบบเนี่ยอีก 10%ต่อปี ถึงตัวเลขนี้มันอาจจะฟังดูแปลกๆนะครับ แต่ว่า มันค่อนข้างจะ make sense เนาะมัน make sense มากกว่า เงินเฟ้อ 2%แต่เศรษฐกิจโตเฉลี่ยกัน 10%ต่อปีอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือมันไม่ได้นะ เพราะว่าเงินเฟ้อกับอัตราการเติบโตของประเทศเราเนี่ยมันควรที่จะใกล้เคียงกันให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ซึ่งมันก็จะสร้างปัญหาได้ถ้าตัวเลขมันต่างกันมากเกินไป และทีเนี้ยจุดณตอนเนี้ยด้วยความที่ผมก็เป็นเด็กรุ่นใหม่เนาะ Gen Alpha แน่นอนว่าผมก็ได้รับผลกระทบเต็มๆเลย เพราะว่าเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเงินเฟ้อขึ้นสูงมากๆ สูงถึงขั้นแบบเกือบ 10%ต่อปีได้เลย ซึ่งแน่นอนว่ามันหมายความว่าเงินที่ผมเก็บไว้ในแบงก์เนี่ย สมมติผมเก็บเงินไว้100,000อะ 10% ต่อปี ปีหน้าผมมูลค่าเงินเหลือ 90,000 คือเงินไม่ได้หายออกไปจากบัญชีนะ แต่มูลค่าของเงินผมอะมันหายไป10,000มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะน่าเศร้ามากๆ แต่ ฟังมาถึงขนาดนี้ทุกคนก็น่าจะแบบโหแม่งเงินเฟ้อคือตัวร้าย ซึ่งแน่นอนมันคือตัวร้าย มัน ไม่ควรจะดีด้วยซ้ำแต่ในขณะเดียวกัน เราไม่สามารถขาดเงินเฟ้อได้ ฟังดูแปลกใช่ไหมทำไมเราขาดเงินเฟ้อไม่ได้ คือ เงินเฟ้อเนี่ยถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ อยากให้ทุกคนคิดว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันเหมือนคลื่นเนาะเหมือนคลื่นสึนามิแล้วกัน ถ้าสมมุติว่าในทะเลเนี่ยไม่มีคลื่นสึนามิ แบบเป็นคลื่นธรรมดาไหลมาตลอดไหลมาตลอด เราก็คงใช้ชีวิตแบบปกติต่อไปเรื่อยๆ ไม่ได้ทำอะไรแตกต่างจากเดิมก็มาตั้งเต็นท์อยู่ริมชายหาดทุกอย่าง happy ปกติดีใช่ไหมครับ แต่ทุกคนสังเกตไหมว่า มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง และมันก็จะไม่มีอะไรใหม่ เพราะว่ามันไม่มี incentive หรือแรงจูงใจให้ ต้องลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ แต่ถ้าสมมติ มัน มีสึนามิก้อนหนึ่งขึ้นมา ที่แบบอาจจะไม่ใหญ่มาก เปรียบเสมือนเงินเฟ้อสักแบบ 5%อะมันมีคลื่นเข้ามาละ เราเนี่ยในฐานะที่อยู่แบบใกล้ๆชายหาดเราก็จะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ย ปล่อยแบบนี้ไปอ่ะอันตรายนะเนี่ยเราก็จะเริ่มคิดถึงแบบอนาคตมากขึ้นว่าเฮ้ยเราควรสร้างที่กันน้ำนะเนี่ยเราควรสร้างที่กันสึนามินะเนี่ยเผื่ออนาคตมันใหญ่กว่านี้เรา บ้านเมืองเราอาจจะ หายโดนไวป์ออกไปได้เลยนะมันก็จะเริ่มมีนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนว่าใน range ประมาณ 5%เนี่ยอันนี้ก็คือกำลังดี คนก็มี incentive ในการที่จะไปสร้างนวัตกรรมอะไรใหม่ๆ หรือหาอะไรทำมากขึ้น แล้วถ้าสึนามิมันใหญ่มากๆล่ะ อย่างเงินเฟ้อ 10%เนี้ย เราจะยังอยู่รอดได้ไหม ซึ่งแน่นอนว่ามันต้องแล้วแต่สังคม ถ้า 10%เงินเฟ้อ 10%นั้นนะ เกิดในประเทศไทยบ้านเรา ไม่รอดอยู่แล้ว เพราะว่าด้วยสังคมด้วยพื้นฐานของประเทศเราด้วย คือทุกอย่างมันไม่ได้อำนวย แต่ถ้าสมมติ 10%เนี้ย ไป apply กับสหรัฐอเมริกา everything is make sense คือ คุณนึกสภาพแล้วกันว่าคลื่นที่ใหญ่มากๆ กับประเทศที่ทุกคน มีพื้นฐานพร้อมจะสร้างอะไรมาป้องกันอยู่แล้ว มีวัตถุดิบอยู่แล้ว คือทุกอย่างพร้อมเหลือแค่คิดให้ออกและทำมัน กลายเป็นว่าเงินเฟ้อ 10%หรือคลื่นก้อนใหญ่เนี่ยดันกลายเป็นผลบวกให้กับพวกเขาด้วยซ้ำมันก็เลยทำให้เงินเฟ้อ 10%สำหรับสหรัฐเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ดี ไปเลย เพราะเงินเฟ้อ 10%เนี่ยไม่ได้เพิ่งมามีเพราะ AI นะครับ มันมีมาแบบ เขาเรียกว่าไงอะ่ะ ผมคิดว่าน่าจะ 10 ปี 20 ปี up ได้เลยมั้งที่ปินเข้ามาในระบบทั้งหมดเลยนะ แต่ในขณะเดียวกัน เราอาจจะเห็นว่าเฮ้ยสหรัฐก็มีหนี้เพิ่มขึ้นหรือ อะไรที่มันอาจจะดูเหมือนจะแย่ แต่ เราเถียงไม่ได้นะครับว่านวัตกรรมเขาเนี่ย ใหม่ตลอดเวลา ล้ำหน้าตลอดเวลา Starlink OpenAI ChatGPT Google Gemini หรือ Amazon e-commerce ทุกอย่างคือแบบ มันคือแรงผลักดันจริงๆ มันก็เลยทำให้โลกเราเนี่ยเปรียบเสมือนกับ สึนามิและชายหาด ถ้ามันไม่มีแรงจูงใจอะไรเลยอ่ะ มันจะไม่มีนวัตกรรม และมันจะไม่มีแรงจูงใจอะไรเลย ให้เราขึ้นมาเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งเพราะมันไม่มีปัญหาเกิดขึ้น มันไม่มีอะไรที่แบบเฮ้ยกูต้องลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่นะ มันไม่มีไง ฉะนั้น หวังว่านี่จะเป็นคำตอบสำหรับทุกคนนะครับว่าเงินเฟ้อมันไม่ดีก็จริงผมไม่เห็นด้วยเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราอ่ะขาดมันไม่ได้